แนวคิด 5 ข้อของคุณปู่บัฟเฟตต์สำหรับการที่จะรับมือกับตลาดถ้ามันเป็นตลาดขาลงจริงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกผมว่านักลงทุนไทยอย่างพวกเราสามารถเอาไปใช้ได้ด้วยนะครับคืออย่าตื่นตระหนก อย่าตื่นตระหนกขายหุ้นเพียงเพราะว่าราคาตกนะ คือราคาหุ้นกับตัวมูลค่าหรือว่าคุณค่าของหุ้นเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ต้องแยกกัน นะราคาบนกระดานเนี่ยมันก็คือเรื่องหนึ่ง หลายคนเนี่ยขายหุ้นลงมาเนี่ยเพราะว่าราคามันลงเพราะกลัว กลัวมากนะครับ แต่ถ้าสมมติว่า จินตนาการถ้าเป็นสไตล์ของคุณปู่บัฟเฟตต์เนี่ยก็จะมองว่าเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหมงั้นเจ้าของธุรกิจที่ดีเขาไม่ได้สนใจว่าราคาหุ้นเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะขายเพียงเพราะว่าตลาดมันมีความผันผวนหรือมันขึ้นหรือมันลงอย่างเดียวนะครับ เปรียบเทียบอย่างนี้ครับเปรียบเทียบกับถ้าสมมติเป็นบ้านของเราเนาะ ถ้าราคามันตลาดมันลดลงมา เราคงจะไม่ขายบ้านออกไปอันนั้นคือคำเปรียบเปรยนะครับของคุณปู่บัฟเฟตต์นะครับกฎข้อที่2นี่ มองตลาดขาลงให้มันเป็นโอกาสในการซื้อไม่ใช่ threat ไม่ใช่ภัยคุกคาม คุณปู่มองนะครับว่าตลาดมันความผิดพลาดมันเกิดขึ้นอยู่แล้วความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยไม่ใช่การขาดทุนนะแต่มันคือการพลาดโอกาสที่ซื้อของถูกในตลาดที่เป็นขาลงนะครับ เช่นเหตุการณ์ที่มันตกลงมาหุ้นตกลงมา 30-50% มันเกิดขึ้นไม่บ่อย แต่ถ้ามันเกิดแบบนั้นเนี่ยเราควรต้องคว้าไว้ที่แต่ผมต้องขยายความนิดนึงในข้อที่3ด้วยนะครับไม่ใช่หุ้นไหนตกลงมาแล้วซัดอย่างเดียวไม่ใช่นะฮะซัดอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องเข้าไปติดตามเข้าไปวิเคราะห์ในรายละเอียดด้วยนะครับว่ากฎข้อที่3เนี่ยคือลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจเท่านั้นในสิ่งที่เพื่อนๆเข้าใจเท่านั้นนะฮะอย่าซื้อหุ้นเพราะว่าราคามันร่วงลงมา 30-50% อย่าซื้อหุ้นเป็นเพราะว่าหลายๆคนเริ่มเชียร์แล้วนะครับบอกว่าโอ๊ยหุ้นไทยมันถูกมากเพราะฉะนั้นต้องเข้าไปเก็บแล้วนะครับอย่าซื้อเพราะอย่างนั้นนะฮะนะเพราะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหเราเจ็บตัวได้แล้วเซียนต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้มาแบ่งปันเงินมาชดเชยให้เราไม่นะฮะไม่เกี่ยวกันนะครับเขา มันคนละกระเป๋าถูกไหมฮะเราตัดสินใจเองเงินเรากระเป๋าเรานะครับเราตัดสินใจเองนะครับเพราะฉะนั้น เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราต้องลงทุนเฉพาะในสิ่งที่เราเข้าใจเท่านั้นอย่าไปหลงตามกระแสที่เขาเชียร์เรามานะครับบอกว่านี้คือถ้าเราไม่ได้ลงทุนในสิ่งที่เขาไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ในอีก 10-20 ปีข้างหน้านะครับ ทางฝั่งของคุณปู่และบัฟเฟตต์บอกว่ายังไงก็จะไม่ลงทุนพูดง่ายๆคือลงทุนเฉพาะสิ่งที่เข้าใจเท่านั้น ถ้าเลขโลกเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนเร็วแบบสุดๆเลยแล้วคุณปู่ตามไม่ทันจริงจริงๆคุณปู่จะไม่สนใจนะครับเพราะฉะนั้นมันเชื่อมไปที่ข้อที่4ด้วยนะครับว่าธุรกิจที่จะเข้าไปซื้อเนี่ยมันจะต้องเป็นธุรกิจที่ยอดเยี่ยม ไม่ใช่แค่หุ้นราคาถูก นะครับหลายคนบอกโหหุ้นไทยลงมาแบบ 20-30% อะไรกันแล้วนะครับนี่มันต่ำที่สุดในรอบเท่านั้นเท่านี้นะครับ อาจารย์นิเวศเองก็ยังบอกอยู่เลยนะครับว่ามันก็ไม่ใช่โอกาสทุกตัวนะครับก็ รอบเนี้ยที่อาจารย์นิเวศบอกก็คืออาจจะยังไม่ใช่โอกาสนะครับ แต่ว่าถ้ามันลงไปแบบหนักแบบสุดจริงๆสมมติเกิดวิกฤตจริงๆเนี่ยเฮ้ยไม่แน่ก็จะกลับเข้ามาเหมือนกันอันนี้ผมก็ส่วนตัวก็เห็นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็รอติดตามเพราะว่าอย่างหุ้นไทยเองเนี่ยมันจะมีปัญหาโครงสร้างอยู่หลายประการที่ไม่เหมือนในอดีตไม่ว่าจะเป็นปัญหาโครงสร้างประชากรที่เราเกิดเนี่ยถือว่าต่ำกว่า ในรอบหลายปีเลยนะครับแล้วก็ประชากรลดด้วยนะครับทุกคนประชากรลดด้วยนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกๆเลยนะครับที่ประชากรของประเทศไทยลดนะยังไม่นับโอเคถ้าต่างชาติเข้ามาอยู่ได้นั่นคืออีกส่วนหนึ่งที่มาชดเชยแต่นโยบายตอนนี้ยังไม่ได้เห็นภาพนั้นนั่นก็แปลว่าประชากรอาจจะค่อยๆลดลงไปกำลังซื้อในอนาคตมันอาจจะหายไปแล้วอีกอย่างหนึ่งคือนโยบายของรัฐบาลนะครับถ้าเราสังเกตดูทุกรัฐบาลนะครับไม่ว่ากันนะ จะโฟกัสที่ภาพระยะสั้น นะระยะกลางเนี่ยอาจจะพอเห็นบ้างระยะยาวเนี่ยอาจจะเป็นคำพูดแต่ยังไม่ได้เห็นภาพ action ที่ชัดเจนงั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ หนี้ครัวเรือนถือว่าสูงมากๆนะครับในอดีตเนี่ย หนี้มันไม่ได้สูงขนาดนี้หนี้รัฐบาลจริงๆทุกระดับเลยตั้งแต่หนี้รัฐบาลหนี้ฝั่งของเอกชนหนี้ของประชาชนทั่วไปมันอยู่ในจุดที่สูงมากๆตึงมากๆนะครับพอมันตึงมากๆเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาเชิงโครงสร้างที่จะตามมาพอสมควรเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้นะครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยอันนี้คือข้อที่4ต้องซื้อธุรกิจที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่แค่หุ้นราคาถูกนะ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยคุณปู่บัฟเฟตต์เนี่ยสนใจหุ้นที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีหรือว่าต่ำกว่า P book value ต้องต่ำกว่า1นะแต่ต่อมาเนี่ยปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ในการคิดวิเคราะห์นะครับเขาก็เรียนรู้นะครับบอกว่าคุณปู่เนี่ยบอกว่าการลงทุนในธุรกิจที่ยอดเยี่ยมที่มันเจ๋งสุดๆเนี่ยมันจะมีการสร้างผลกำไรในระยะยาวได้มากกว่านะครับแล้วลงทุนในภาพระยะยาวนะลงทุนแบบมาราธอนเลย นะคุณปู่เพิ่งจะสร้างความมั่งคั่ง 90% ของคุณปู่เนี่ยณตอนนี้ณวันนี้มันเกิดจาก อายุ 51 นะครับหลังจากอายุ 51 แล้วความ มั่งคั่งเนี่ยถึงจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเป็น snowball เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีคำพูดหนึ่งก็คือเวลา มันคือเพื่อนที่ดีที่สุด ของการทำธุรกิจนะครับ เอาใหม่นะเวลาคือเพื่อนของธุรกิจที่ดี ถ้าเป็นธุรกิจที่ดีแล้วลงทุนเนี่ย ระยะเวลาที่ยาวนานมากเพียงพอเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนที่ดีมากๆนะครับ แต่มันจะกลายเป็นศัตรูของธุรกิจที่แย่ นะธุรกิจที่แย่ถ้าสมมุติว่าระยะเวลาในการลงทุนแบบยาวๆทั้งในมุมของนักลงทุนอย่างพวกเราเองแล้วก็นักลงทุนที่เป็นในเชิงของการเข้าไปลงทุนในบริษัทนั้นหรือผู้ประกอบการอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เวลายาวๆเนี่ยมันเป็นศัตรูของธุรกิจที่แย่ผมว่าเป็นคำพูดที่ลึกซึ้งมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะลงทุนยาวๆกับบริษัท ที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันและเป็นบริษัทที่ยอดเยี่ยมดีกว่านะครับ5ข้อคิดที่5นะครับให้โฟกัสภาพระยะยาวอย่าถูกชักจูงโดยอารมณ์เด็ดขาดอันนี้ไม่ได้เลยนะครับอาจารย์นิพนธ์เมื่อสักครู่นี้เตือนละนะครับแต่หุ้นมันเต็มไปด้วยทั้งความโลภและความกลัว ถูกไหมฮะอันนี้2ตัวที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นนักลงทุนที่สามารถตัดอารมณ์ทิ้งเลยออกจากการตัดสินใจ ถ้าทำได้เราก็จะสามารถทำกำไรได้ในระยะยาวนะครับ โดยถ้าว่าเราลงทุนระยะยาวจริงๆแล้วเนี่ยตลาดขาลงมันคือโอกาสไม่ใช่หายนะแต่ต้องวิเคราะห์ให้ดีว่าหุ้นตัวนั้นๆธุรกิจนั้นๆเป็นธุรกิจที่ยอดเยี่ยมจริงหรือไม่ถ้าใช่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ จากที่วิกฤตเนี่ยกลายเป็นวิกฤตที่หนักกว่าซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเอามือไปรับมีดนะฮะแต่เราคอยติดตามอย่าทิ้งตลาดนะครับแต่คอยติดตามดูว่าตอนนี้ฝูงชนเป็นยังไงเขาสิ้นหวังขนาดไหนยังไงถ้าสิ้นหวังมากๆไอ้เพจที่ชอบปั่นนะครับโดยปกติแล้วเขาเริ่มแบบถล่มหนักๆเนี่ยอันเนี้ย เราก็อาจจะหันกลับมามองละว่ามันอาจจะมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า